ครับรอแป๊บนึงนะครับเริ่มมาแล้วครับ เออขอถ่าย
ขอถ่ายรูปหน่อย น้องดีเช็คซาวค่ะน้องฟัง
ครับ น้องฟุตบอลอยู่ เต็ม48
ใส่มาลูกสวยมาเรียบร้อย
ไปเราไปหน้าเวทีเราไป
อีล่าไปเช็คซาว
แล้ว ใส่รถเมล์ลูกบอก
ซ้อมโชว์ไปแล้ว เป็นกำลังใจ
ผู้ปออยู่ข้างล่างบ่นี่ลูกน้องเจเซ็กเศร้าบ่นี่
ไปเลย
ยางอยู่
ผู้ปอที่ไหน
เรา ยางอยู่
อ๋อเราอยากอยู่
โอ้กับ
พ่อยุทธอยู่ไหนพ่อยุทธน่ะ
เซ็กกูจ้า
นี่ไงพ่อหลอดนี่ไง
ตลอดเลยตลอด
เออ
พ่อยุทธอะไรจ้ะ
นะ อยู่รถ เป็นเช็คซาวนะครับ
ทดสอบ
คือมาสูสคือมาน้องใส่สูทสไตล์นี่แต่พี่น้องเนาะ
เช็ค ทางนี้สวัสดีครับเดี๋ยวขอให้น้องอุ๋งอิ๋งเช็ค
ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
เนาะครับผมสวัสดีครับสวัสดีแฟนๆพี่น้องชาวขอนแก่นครับผมแฟนๆจากไกลจากไกล FC จากหลายๆสถานที่ ครับวันนี้ขอต้อนรับแฟนๆครับโดยเฉพาะไลฟ์สดทางกลุ่มปิดด้วยครับผมทั้งในประเทศและต่างประเทศครับสำหรับคืนนี้นะเข้ากลุ่มกันได้เลยครับ3วัน333 บาทครับคืนนี้เราเป็นคืนแรกที่เราจะเริ่มครับผมไลฟ์สดกลุ่มปิดให้กับแฟนๆครับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเดินทางมาถึงแล้วก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยครับกระแสน้ำไม่คอยท่าการเวลาไม่คอยใคร ครับเดี๋ยวดูเช็คถึงอะไรครับต่อได้เลย สวัสดีครับโอ้โหนึกว่าใครไหนล่ะเพื่อน อาจารย์วัด
เช็คเช็ค
ไม่ลา
หนึ่งสองหนึ่ง
คือว่าสัตว์ พูดหยอกหยอกไปดิ เช็คไม่ดี
แบ่งเบิ่งบลูทูธดำๆนะ
บลูทูธ มันดับเปลี่ยนทางแล้ว ทาน เราเปลี่ยนไหม
หนึ่งสอง
ไม่
แป๊บครับเดี๋ยวไปทำให้ครับ
โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องทางบันผือครับผมพี่น้องทางจังหวัดขอนแก่นครับมาเป็นกำลังใจครับให้กับทีมงานครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับตระเวนทำการแสดงครับเมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่ที่ยางชุมน้อยศรีสะเกษครับแต่มาน้องอุ๋งอิ๋งไปหลายคน ออกจากยางชุมน้อยครับก็ไปหาพี่หาน้องหา FC ครับเดี๋ยวขอเวลากับทางเจ้าหน้าที่ทางคณะกรรมการนิดนึง ครับขอเวลานิดหนึ่งนะครับขอเช็คขอสาวเช็คแป๊บหนึ่งครับผม
รู้สิบอกยังครับ
เดี๋ยวดูไมค์ก่อน
ลงไปถึงว่า
ครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆขอบคุณแฟนๆครับพ่อๆแม่ๆของน้องอุ๋งอิ๋งครับวันนี้เอาผลงานมาฝากพี่ตอนน้องครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีครับที่ให้ความรักความแพงครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับไม่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งไม่ว่าจะเป็นบอสโจครับวันนี้เพลงใหม่ครับฮักน้องหรือสองเมาครับปล่อยประมาณ3 โมงเช้าครับผม <laughs> กล่องไม้อยู่ข้างล่างครับผมจะเปลี่ยนทัน อยู่ข้างหลังครับอยู่ข้างหลัง ฮักน้องสองเมาครับพี่น้องก็อย่าลืมครับฝากเป็นกำลังและแชร์แรงใจครับคนละแชร์ครับผมอ้าวครับซอยกันเด้อสืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีสานให้อยู่คู่คนอีสานตลอดไปครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกไมตรีครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางขอนแก่นครับพี่น้องจากหลายๆสถานที่ครับที่กำลังติดตามไลฟ์สดกันอยู่ในขณะนี้ครับอีกไม่นานเกินรอครับผลงานการแสดงครับจะสร้างสรรค์ความม่วนซื่นให้กับพี่กับน้องกับแฟนๆครับได้สนุกสนานกันเอาในช่วงเวลานี้ครับผู้ใดอยากทักทายยีหลาเอิญเอาได้ครับเดี๋ยวขอเวลาให้แป๊บหนึ่งศึกษาเปลี่ยนทาน ว่าไงครับพี่ โอ้ขอบคุณมากครับผม โอ้เอิญพี่แล้วหมอมันหาแล้วโอ้เขาก็พ่อกูไม่แน่เลย ขอบคุณครับผม เล่นกันสนุกสนุกครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจครับมือนี้มาทางขอนแก่นครับฝากไปในเด้อครับผมฝากอีหลาน้อยครับปู่อิงรัตนพรครับเป็นอีกหนึ่งศิลปินของพี่ของน้องของแฟนๆครับจากทุกๆงานเพลงจากทุกๆงานกอลำครับฝากไว้ครับพี่กับน้องให้ความรักความเมตตาซอยเชียร์ซอยสนับสนุน
เช็คเช็ค one one two check hello.
ครับผมเอา วัดอุ๋งอิงว่าเสียงหวานเถอะ คนละคนติโอ้คนละคนคนละคน ไม่มาพร้อมเลยครับผมอาจารย์ ครบแล้วเนาะ อาเต๋า อาเต๋าไปไหน มาเต๋ามา
ไม่ให้น้องแล้วน้องเรียนค่ะ
ครับผม ขออนุญาตเจ้าภาพแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตเจ้าภาพแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวขอให้ น้องเช็คไมค์ตรงนี้แป๊บหนึ่งครับอาจารย์นักดนตรีครับอาจารย์เต๋าหรืออาจารย์เต้ยก็ได้อยู่ไหมเชิญให้หน่อยครับ พี่หมอนเสร็จจากเวทีนี้พรุ่งนี้เราไปไหน
โคราชครับ
โคราช โอ้ไปพี่ไม้เดินทางต่อที่พี่ไม้อู้ยามเดียวก็ยีเดเมื่อบ้าน
อืม เป็นบ่เนาะคือฮอดผู้ใดอยู่บ้านบ่จักว่า
อะไร
แม่นบ่
ละ มันหลายบ้าน
นี่
กุลาทางกาฬสินธุ์กุลาครับผม เดี๋ยวตอนนี้อาจารย์ไหนครับที่อยู่ในกองให้ อาจารย์เต๋าอยู่ไหมอาจารย์เต้ยอยู่ไหม อ๋อ ตามให้หน่อยครับเรียกให้หน่อยเดี๋ยวให้น้องวุ้งหญิงเช็คแล้วก็ทางกรรมการจะเพิ่งเปิดงานครับคอยวุ้งหญิงเช็คไมค์ก่อน ครับ
แล้วก็สั่งเอาเรียนแค่คีย์บอร์ดใส่อาจารย์ เพื่อเช็คให้ออกกรรมการรออยู่ข้างหน้าแล้ว
เออ
เอาเป็นหนึ่งวันหนึ่งเพลงหรือเพลงไหนก็ได้
เข้าไปหนึ่งวันหนึ่งเพลง
นะ
อ๋อ เออ อาจารย์นักดนตรีว่าท่านมีเวลากินเขาได้เห็นอกเห็นใจเพิ่นอยู่ครับผม เต้ยเต้ย เต้ยมาให้หน่อยเต้ยมา
บ่เป็นหยังก็ได้ค่ะ
อ๋อเหรอ เต้ยอยู่ไหมลูก เอาอย่าลืมเด้อครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านครับตอนนี้ท่านกำลังชมไลฟ์สดกลุ่มเปิดครับให้กับแฟนๆได้ดูได้ชมกันอยู่ครับตอนนี้ก็สามารถเข้ากลุ่มปิดได้เลยครับกติกาเดิมครับกติกาเดิมเหมือนเดิมครับเหมือนทุกครั้งที่เราทำการไลฟ์สดครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังเป็นกติกาเดิมครับ3วัน333 บาทครับเข้ากลุ่มปิดได้เลย
อ่ะพ่อทีม ขออุ๋งอิงเช็คหนึ่งเพลงแล้วกรรมการขึ้นมา
ครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ
เดี๋ยวพี่ปอดูสคริปต์อีกทีหนึ่งเดี๋ยวลงไปข้างล่างคุยกันส่วน
ขอบคุณครับ
เครื่องดื่มโสม